ประกาศโสด
โสดค่ะโสด100%
แล้ว
กี่เดือนแล้วนะ
ก็น่าจะประมาณ2เดือนนะคะ
เป็นยังไงบ้าง
เอาสภาพจิตใจเราก่อนตอนเนี้ยใช่
ตอนนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้โอเคแล้ว ตอนนี้แข็งแรงแข็งแกร่ง ไม่เสียใจแล้ว move on แล้ว
ที่บอกตอนแรกคือ hurt หนักมาก
แสดงว่าตอนแรกก็คือ hurt
ใช่ hurt ก็เวลาเรารักใครเราก็ตั้งใจอะเนาะมันก็ตั้งใจรักตลอดเต็มที่ตลอดอย่างเงี้ยแล้วเวลามันเลิกกันมันก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา แบบโทรไปร้องไห้กับพี่อุ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อ
นิวคิดว่าการร้องไห้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่หรืออะไรก็เรารักมากเราเลิกกันเราก็เสียใจมากเราก็ร้องไห้เป็นเรื่องธรรมดา
แสดงว่าครั้งนี้ก็คือหนักเลยเหมือนกันใช่ไหมในความรู้สึกเรา
อืมันก็หนักไหมล่ะคะมันก็นิดหนึ่งเพราะว่าอย่างตั้งแต่เลิกกับพี่เพชรจ้ามาใช่ไหมก็มีคนนี้ที่เราแบบเฮ้ยจริงจังที่สุดเราแบบตั้งใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราก็เสียใจมาก
มันเกิดอะไรขึ้นครับว่าตอนนั้น
มัน
เหตุผลที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้
ไม่ได้มีเรื่องคนอื่นค่ะแต่มันเป็นเรื่องความคิดที่มันไม่เหมือนกันแล้วเราก็พยายามปรับ เต็มที่ที่สุดแล้วพอถึงวันหนึ่งเราอยู่ในจุดที่ว่าเราทะเลาะกันบ่อยแล้วมันปรับไม่ได้มันก็ toxic ไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจแยกจากกัน
เป็นเรื่องทัศนคติอะไรแบบนี้เหรอคะไลฟ์สไตล์
ใช่ค่ะรวมๆเลยค่ะไลฟ์สไตล์ทัศนคติความคิดใดๆการใช้ชีวิตคือทุกอย่างเลย
กับคนนี้ประมาณหลายปี
อะไรนะ
ปีหนึ่งไหม
2ปีค่ะ
อ๋อ2 ปี คือ2 ปีที่ผ่านมามันมีการปรับกันหนักขนาดไหนเอ่ยถึงกว่าถึงจะมาจุดนี้ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เราปรับกันอยู่ตลอดค่ะเพราะเราค่อนข้างต่างแบบต่างกันเลย
คนละขั้ว
ใช่คนละขั้วเลยคนละแบบเลยอย่างเงี้ย
อย่างยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมนิวเคลียร์ชอบทานอันนี้หรือเขาไม่ชอบทานอันนี้อะไรแบบนี้
อย่างนิวเป็นคนถ้ามีปัญหานิวจะต้องเคลียร์เลย เราจะชอบเคลียร์เลยแต่ส่วนเขาก็จะแบบชอบหนีหายไป อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเรื่องอะไรแบบนี้เล็กๆ
แสดงว่า
แสดงว่า 2
น้อย
มันก็สะสม
ปีที่ผ่านมาคือทะเลาะกันตลอด
ๆเรียกว่ามันก็มีเรื่องให้ปรับตลอดดีกว่าแต่เรื่องดีๆมันก็มี ใช่
อืมเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วแหละเรารู้สึกว่าแบบเออเลิกกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ไม่ต้องลงไม่ลง detail ดีกว่าเอาเป็นแบบประมาณนี้ว่าเออมันไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็ไม่ฝืน
อันนี้เราเป็นคนขอถอยออกมาเอง
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เป็นคนไทย
อืมตอนที่มันไม่ไหวแล้วมันไปขอบอกเขาจิตใจเราเป็นไงบ้าง
แล้วเขา
การที่คนไม่ไหวแล้วไปบอกบางทีมันเจ็บยิ่งกว่าคนที่โดนบอกอีกนะเพราะมันแบบเหมือนกลั่นกรองมาแล้วแล้วมันจะต้องพูดในสิ่งที่เราไม่ได้อยากพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็นั่นแหละ
วันนั้นมันแย่ไหมที่เราต้องไปพูดบอกว่ามันไม่ไหวแล้ว
แย่แย่แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วฝั่งเขาก็โอเคแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตในของตัวเองแล้ว
วัน วันที่เราบอกเขาเขาเป็นยังไงบ้างตัวเขาเขามียื้อไหมคะหรือว่ายังไงมีง้อไหม
อื เขามีไหมเขาก็มีนะคะก็มีพูดมีแบบไม่อยากเลิกไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแล้วเขาก็บอกว่าอนาคตเขาก็ยังหวังให้เราแบบกลับมา
อ๋อ
แต่ว่าก็บอกเขาเลยว่าไม่มีทางกลับไปแน่นอน
อุ๊ยอันนี้เราตัดสินใจชัดเจนหนักแน่นเลยเหรอว่าไม่
ค่ะตอนนี้เขาก็ไปมีชีวิตของเขาเองแล้วไงเขาก็ไปมีชีวิตในแบบที่ว่าเราคงไม่กลับไปแล้วอะค่ะอืม
คืนดีแน่นอน
อย่างเขา
ตอน
ก็
เขาก็
หมายความว่าเขามีคนใหม่แล้วเหรอ
ก็ไม่รู้เขาก็ไปมีชีวิตของเขาแล้ว
อืมแล้วเราล่ะคะ
นิวก็มีชีวิตของนิวค่ะนิวก็เข้มแข็งมาตลอดอยู่แล้วค่ะเราก็รักตัวเองมากอยู่แล้ว
มีคนเข้ามาไหมคะ
ยังค่ะยังไม่มียังไม่ได้
ยังไม่รีบ
ยังไม่รีบเลยค่ะ
แต่เราไม่ได้เสียใจหรือไม่ได้เข้าใจใช่ไหมว่าการที่เขา move on เร็วอะไรแบบนั้นระยะเวลา2 เดือน
เสียใจไหมไม่เสียใจนะคะเพราะเราก็ move on แล้วเหมือนกัน แล้วเราก็ทำเต็มที่แล้วทุกอย่างเหมือนกัน
อืมตอนนี้คือตัดขาดกันเลยไม่คุยไม่ติดต่อกันแล้วใช่ไหม
ขาดไปเลย
เรียกว่าจบดีหรือไม่ดีอ่ะ
เรียกว่าจบไม่สวย
เรียกว่าจบดีหรือไม่ดี อ่าก็ถ้ามันดีเราก็คงไปกันต่อแต่นี่มันเราถ้ามันดีเราก็คงไม่เลิกใช่ไหมล่ะใช่ค่ะแต่ก็ก็ไม่ดีก็
อืม
แยกกันแยกย้ายกันไปเติบโตในทางของตัวเองค่ะใช่
ตัวเองแปลว่าความรักครั้งนี้เจ็บมาเยอะ
มันก็มีเรื่องดีเยอะแต่มันก็มีเรื่องที่ไม่ดีด้วยเรามันถึงทำให้เราไม่ได้ไปกันต่อ
แสดงว่าไม่สามารถคุยกันได้แล้วเนาะแล้วใช่ไหมเผื่อแบบเดินสวนกันในมันต้องมีจังหวะ
เดินสวนกันคุยกันไหมไม่คุย
ชีวิตบ้าง <laughs>
ไม่คุยคุยเยอะแล้ว
อ๋อ
<laughs> คุยเยอะแล้ว
เออ
ค่ะก็ไม่คุยค่ะ
หลังจากนี้ถ้าเกิดมีคนจะเข้ามาอีกอะคะ
อืม
ถ้ามีคนจะเข้ามาก็ได้ค่ะเพราะเราก็ให้เกียรติตัวเองเหมือนกันด้วยการ thank you next ค่ะ <laughs> แต่เราก็รักตัวเองก่อนตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเติมเต็มตัวเองเพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็เป็นบทเรียนให้หนูโตขึ้นในแต่ละวัน
เอ้ย
อืม
เหมือนกันอย่างความรักครั้งนี้ก็ทำให้หนูโตขึ้นในอีกแบบนึงเหมือนกัน
อ่า
ใช่มันก็มีเรื่องที่นิวแบบเอ้ยนิสัยไม่ได้ดีความแบบงี่เง่าเอาแต่ใจของตัวเองซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะเอ้ยฉันเป็นแบบนี้ฉันเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่า
ตอน
พอเริ่มโตขึ้นเริ่มมองมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ดีเราก็ต้องปรับสิ
อืม
ซึ่งนิวก็ปรับปรุงตัวเองแล้วก็แบบนิ่งขึ้นโตขึ้นอะไรขึ้น
ตอนนี้หัวใจเราเรียกว่าเยียวยาตัวเอง100%หรือยังแผลมันหายสนิทหรือยังคะ
อ่ะ
ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะก็ไม่เศร้าไม่ร้องไห้ไม่เสียใจแล้วอยู่ตัวเองได้ไปเที่ยวคนเดียวได้นี่ไปเที่ยวทะเลมาคนเดียว
อืม คนเดียวก็ไปได้
ใช่รู้สึกอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆ
เหงาไหมคะ
ไม่เหงาเลย
เออเลิศ
กินข้าวอร่อยมากอยากจะทำอะไรก็ทำอยากตื่นตอนไหนก็ได้ตอนนั้นไทก้าเขาไปอยู่กับพ่อนิวก็เลยแบบเอ้ยอยากลองไปคนเดียวหลังจากนั้นก็เริ่มอ่ะกินข้าวคนเดียวเริ่มชินแหละเมื่อก่อนจะแบบเขินๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไปไหนกินข้าวคนเดียว
หรือตอนนี้ไม่มีแฟนก็อยู่ได้
อยู่ได้อยู่ได้ค่ะมันอยู่ได้เธอมันจะรู้สึกเหมือนเราจะอยู่ไม่ได้นะคะแต่ว่าเราจะอยู่ได้ค่ะ
อืม
กำลังใจตอนนี้เรามาจากไหนเอ่ยจากตัวเองหรือว่าครอบครัว
ครอบครัวลูก
อ่า
เพื่อนแมว ซึ่งซื้อแมวมาเลี้ยงตอนที่แบบเศร้าอุ๊ยเขาช่วยชีวิตเราได้มากๆเลยอะ
อ๋อ
อืม
แมว
แมวใช่แมวแล้วใครแบบเลี้ยงแมว
ฮิวใจเราเหรอ
ฮีลใจมากในวันที่เรารู้สึกร้องไห้หรือเราเครียดอะไรเงี้ยมันก็จะเดินมาแบบคอเคลียร์เราเหมือนมันมีเซนส์มันเหมือนมันรู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็หายเศร้าเพราะแมวด้วยนะแมวช่วยชีวิตฉันมาก
อืม เออไอ้จริงนิวรู้สึกก่อนนะอ่ะก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าวที่แบบเพชรจ้าเลิก
ค่ะ
อ๋อโยง
กับเจ้าของเขา
โอ
ไปโยงไปหา
แล้วมันถูก
้
เพชรจ้า
โยง
คือปีนี้นิวจะไปบวช ช่วงวันเกิดเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้มันแบบ
อ่า
ประดาเข้ามาตั้งแต่ต้นปีทั้งสุขภาพทั้งอะไรแล้วก็นี่อยู่เฉยๆก็โดนลากไปว่าเราเป็นมือที่เธอ
เป็นมือที่สาม ให้เขาเลิกกัน
เขาทำให้เขาเลิกกัน
ทำไม ทำไมเราเลิกกัน
ทำอะไร
อืมก็เจอกันบ่อยไงเจอกันบ่อย
ทำอะไร เจอกันอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนต้องรู้ว่าเราต้องเจอกันอยู่แล้วเพราะว่านิวเป็นคนที่อยากเจอลูกทุกวันแล้วพี่เพชรเขาก็มาบ้านนิวเพียงแต่แค่ตอนเขามาบ้านนิวอ่ะไม่ได้มีใครเห็น
อืม
อืม
ใช่เพราะว่าเราก็คิดถึงลูกเราอะแล้วคนมีลูกก็จะเข้าใจเราไม่ได้อยากจะแบบแบ่งวันแล้ววันที่ไม่ใช่วันของเราเราจะไม่เจอเราก็ยังเจอ
อืม
ใช่ค่ะแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยเวลาเจออะเราไม่ได้ไม่รู้ว่าเขามโนกันยังไงว่าเราเข้าไปพี่เพชร
อ่า
ไป
จ้า
อ่
ทักทาย
เอามาลูกมาเล่นกัน3คนพ่อแม่ลูกมันไม่ใช่มันก็
า อ๋อ
อืม
เดินเข้าไปอ้าวพี่เพชรสวัสดีค่ะนิวก็เดินไปเล่นกับไทก้าอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่า
อืม
ไม่มีอะไรเลย
จริงด้วยไงคนจับโยงว่าเรา
เราเป็นต้นเหตุตอนนั้นทำให้เขางอนกัน
ตอนนี้ใช้ทฤษฎี Let Them Theory ค่ะก็คืออะไรที่เราควบคุมไม่ได้เราก็จะไม่ควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้คือความคิดของเราเราก็จะควบคุม
อ่า
มันหน่อยไหมพอคนแบบ
อยู่ดีมาจับ
เหตุการณ์ล่าสุดอะไม่หน่อยเพราะว่าอย่างที่นิวบอกนิวแบบพยายามปล่อยพยายามเปลี่ยนนิสัยตัวเองพยายามคุมอารมณ์ตัวเองคนส่งอะไรมาให้อ่านนิวก็ไม่อ่านนิวก็เอ้ยปล่อยเขาไปเถอะเพื่อนเข้าไปเม้นด่าบอกเอ้ยไม่ต้องปล่อยเขาไปแบบเขาจะคิดยังไงก็เรื่องของเขาเพราะเราก็รู้ดีอยู่แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยพอเขากลับมาดีกันไม่เห็นมีใครมาขอโทษสักคนเลยทุกคน
อ่ะพี่บอกว่า
ทุกคนเงียบกริบเออ
เงียบกริบ เอาไม่เป็นไรแล้วแต่
เพราะว่าทั้งพี่เพชรจ้าแล้วก็น้องเนปจูนเขาก็มาปกป้องเราแล้วแหละว่าเราไม่เกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
อาจจะขอบคุณ พี่เพชรจ้ากับเนปจูนไงบ้างคะตอนนั้นเขาก็รีบเคลียร์ให้เรามาเลยเหมือนกันนะ
หนูพิมพ์ไปหาค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็เลยออกมา
พูดไปเถอะ
ใช่ค่ะคือแบบก็จะ let them นะแต่อันเนี้ยก็ขอนิดนึงแบบพี่พิมพ์ไปหาพี่เพชรว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าตอนเนี้ยคนอ่ะมาด่าว่านิวว่าแบบนิวไปทำให้พี่เลิกกันอะไรเงี้ยพี่เพชรก็อ้าวเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนิวบอกถ้าเกิดพี่มีโอกาสได้พูดอ่ะก็บอกให้หน่อยแล้วกัน
อ่า
เขาก็ถึงพูด
อ๋
เออ
ตอนแรกเห็นไลฟ์กันพอมีค่ะเงียบกริบไม่มีใครไลฟ์ออกมาพูดให้สักคนนึงก็พูดหน่อยละกัน
อ
เออเอาที่บอกเมื่อกี้บอกว่าอยากบวชคืออะไรไงฮะ
อ๋อวันเกิดค่ะช่วงวันเกิดปกติก็จะแบบปาร์ตี้ใช่ไหมปาร์ตี้วันเกิดแต่ปีนี้รู้สึกแบบ อยากไปถือศีลไม่ไปบวชหรอกก็ถือศีลอะไรเงี้ยใช่รู้สึกปีนี้มันแบบเกินไปอ่ะทั้งหมอนรองกระดูกเสื่อมลำไส้พังทั้งเลิกกับแฟนทั้งมีเรื่องอะไรแบบเข้ามาแต่ละเดือนอะไรเงี้ย
มีเรื่องเยอะ
เคยหนักขนาดนี้มาก่อน
ไม่ชงใช่ไหมครับ
ปีชงด้วย
อืม
แล้ววันนี้ชงหนักเลย
มันหลายอย่างมากชงหนักชงเข้มเจ้มจน
คือเคยเจออะไรแบบหนักๆพร้อมกันแบบนี้มา
ไม่เคยเลย
ไม่เคยปีนี้ก็คือจัดเต็มเลยครั้งแรก
ใช่ปีนี้จัดเต็มจัดเต็มเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวพอมันปลายปีพอดีด้วยวันที่19นี่แหละวันเกิดก็ไปแบบบวชข้ามปีข้ามวันเกิดซะหน่อย
กะไว้กี่วันดีเอ่ย
ก็คิดว่าสัก3วันแต่เดี๋ยวดูก่อน
แล้วอย่างแผนเขาดาวน์ล่ะคะ
ไม่มีแผนค่ะไม่มีแผนอะไรเลยมีแต่แบบแผนพาลูกกับครอบครัวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แบบให้ลูกแต่ก็นิวก็ให้ลูกเต็มเต็มเต็มที่มาตลอดอยู่แล้ว
ความรักหลังจากนี้เรามองตัวเองไว้ยังไงบ้างเผื่อมีความรักครั้งใหม่
มอง <laughs> ไม่กล้ามองเลยอะ <laughs> ไม่กล้าคาดหวังอะไรเลย ก็ขอรักตัวเองเติมเต็มตัวเองให้เต็มก่อนละกัน เมื่อก่อนเราอาจจะเด็กตรงที่ เอ้ย เราอยากให้ใครมาเติมเต็มเรา แต่ตอนนี้ถ้าเรานิวคิดว่าถ้าเราเติมเต็มตัวเองให้เต็มมีความสุขแล้ว แล้วคนที่เข้ามาก็เราก็จะมีความสุขร่วมกัน น่าจะดี
ไม่ถึงกับเข็ดใช่ไหมนิว
อ๋อ ไม่เข็ดหรอก <laughs> ไม่เข็ดแต่ก็นิดนึงก็คงสแกนมากกว่านี้ แต่นี้เราก็สแกนดีแล้วไง
อ่า
เราก็ไม่รู้ทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะคะ